โอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม eFootball นะครับ 2022 นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของโค้ชนะครับ ไม่ใช่เป็นแผนนะครับ ที่ไม่มีในเกมนะครับผม โอเค เรามาดูแผนคร่าวๆกันนะครับ กดผิด โอเค เราไป Change Formation ครับ 4 4 2 นะครับ 4 3 3มันจะไม่มี 4 2 2 2 นะครับ สังเกตนะครับ พวกระบบ 3 4 3 ก็ไม่มีนะครับ จะไม่มีนะครับ โอเค ไม่ใช่ 3 4 3 อันนี้เชลซีมีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค ว่าทำยังไง อันดับแรกครับมาที่ Extra นะครับ ไป User นะครับ ไป Dream Team นะครับ เลือก อันไหนนะ อันดับแรกครับ Vigo AB ครับ น่าจะเป็น Celta Vigo นะครับ กดไปเลย แล้วเราไปดูนะครับ แผนที่มันไม่มีนะครับ มันจะมีนะครับ โอเค แผนแรกนะครับ ก็จะเป็นในด้านของ กดผิดอีกแล้ว
มันก็มีแขนเหมือนกัน
ดูนะครับ แผนจะมีประมาณนี้ 4 2 4 3 3 นะครับ 4 3 2 1 4 3 1 2 4 2 3 1 นะครับ 4 2 1 3 4 1 4 1 นะครับ 4 1 2 3 นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนระบบกันนะครับ กด default ครับ อันแรกเลย มีระบบใหม่เพิ่มมาครับ 4132 สังเกตครับ มีระบบใหม่เพิ่มเข้ามา 4132 นะครับ 4132 ให้เรากด default นะครับ เวลาใช้นะครับ นี่จะได้เป็นระบบนี้นะครับผม แล้วอีกระบบหนึ่งนะครับ เป็น 4222 นะครับ ที่คนนิยมเล่นกันนะครับผม เอาไว้ counter attack นั่นเอง 4222 ไม่ใช่ อยู่ลีกไหนนะ นี่ไง อันเดอร์เลทนะครับผม เดี๋ยวไปดูกัน ระบบที่คนชอบเล่นนะครับ คือระบบพวกนี้มันจะไม่มีในข้อมูลของระบบนะครับ มาดูเลยครับ ไม่มี 4222 นะครับ มีแต่ 41 42 13 อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปกด default ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีระบบ 4222 เพิ่มขึ้นมานะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่อยากเล่นนะครับผม โอเค ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ครับ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย